ย้อนกลับไปเมื่อวานวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องๆกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มราษฎรหรือกลุ่มปลดแอกหรือกลุ่ม3นิ้วแล้วแต่จะเรียกกันนะครับ
อืม ค่ะ
เข้ารวมตัวกันไปจัดกิจกรรมที่มีชื่อว่าตลาดนัดราษฎรที่สวนครัวองุ่น
ใช่ค่ะ ทองหล่อซอย3ค่ะ
ทองหล่อซอย3
ใช่ค่ะ นี่สวนครูองุ่นนั่นเอง
สวนครัวองุ่น สวนครัวองุ่น
เขามีเสวนาด้วยนะ
ทองหล่อซอย 3
ทอล์กทอล์ก
ครับเขาไปจัดกิจกรรมตลาดนัดราษฎรกันเขาใช้เป็นที่ปล่อยของปล่อยแสงใช้เป็นสถานที่ในการที่จะ ลำลึกระบายความรู้สึกระหว่างกันอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
มันเป็นพื้นที่ที่เขาจะรวมตัวกันไปแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์
ค่ะ
ก็ทำได้แค่นั้นบังเอิญเนี่ยสวนครัวองุ่นมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆบ้านของดร.ชัชชาติ
ผู้ว่าว่าที่ผู้ว่ากทมคนใหม่ไงจะกลับจะเข้าจะออกแกบอกว่าผ่านจุดนี้บ่อยนะเห็นคุ้นรู้จักพื้นที่ตรงนี้ดี
บ่ายๆเมื่อวานดร.ชัชชาติก็กำลังจะเดินกลับเข้าบ้านแถวๆนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วจะไปต่อ
ไปงานแต่งงานไง
ไปร่วมงานแต่งงาน
ค่ะ
ใครก็ไม่ทราบนะ จังหวะที่กำลังจะเดินผ่านสวนครัวองุ่นนั้น ดร.ชัชชาติตัดสินใจแวะเข้าไปในสวนครัวองุ่น
ค่ะ
ไปอุดหนุนสินค้าที่เขาวางขายกันในกิจกรรมตลาดนัดราษฎรนะครับ
ใช่แล้วน้ำมังคุดกับทอดมันค่ะซื้อกลับบ้านค่ะซื้อติดมือกลับบ้านไปด้วยค่ะจะเข้าบ้านพอดี
ไปปะกับน้องรุ้งปนัสยา
ค่ะ น้องรุ้งปนัสยายังจำกันได้ใช่ไหมคะน้องรุ้งปนัสยาค่ะ
น้องรุ้งถามต่อหน้าฝูงชนถามกลางตลาด ถามดร.ชัชชาติเรื่องมีความเห็นอย่างไรกรณีที่มีความเคลื่อนไหวขอให้มีการยกเลิกกฎหมาย112
โอ้ถามตรงเลย
ถามตรงๆถามแรงๆเลย
ใช่
ดร.ชัชชาติก็ ตอบไม่กักเช่นกันสุดยอดนะดร.ชัชชาติคว้าไมค์จากน้องๆแล้วก็ขึ้นไปบน
ใช่ค่ะ
stage แล้วก็ speaking ตอบคำถามของน้องรุ้งตอบเดี๋ยวนั้นเลย
ค่ะ ตอบแบบไม่ต้องอะไรเลยก็คือพร้อมในการตอบถามมาก็ตอบให้เลยไงในเมื่อถามมาก็ตอบเลยแสดงความคิดเห็นได้ทันทีไปฟังค่ะ
แต่ผมคิดว่า112ก็อยากมาเป็นเครื่องมือในการสร้างความแตกแยก คือจริงแล้วมันมีมานานแล้วนะถูกป่ะแต่ถ้าคุณเอามาเป็นเครื่องมือเนี่ย คือถ้าเกิดอย่างนี้การที่ผมมองในแง่ผู้บริหารถูกป่ะ เพราะจริงแล้ว การบริหารเนี่ยมันต้องมีความ ละมุนละม่อมในระดับหนึ่งถูกป่ะแล้วมันต้องมีวิธีการในการค่อยๆปรับไงงั้นถ้าเกิดเราบอกจะยกเลิก112เนี่ยผมคิดว่า มันจะไปอีกขั้วหนึ่งผมว่าเริ่มจากการไม่เอา112มาเป็นเครื่องมือทางการเมือง อันนี้เริ่มตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆพัฒนาไปถูกป่ะแต่ถ้าเกิดเราเวลาเราพูดเราเป็นผู้บริหารเนี่ยมันต้องมีวิธีในการสื่อสารไง มันถึงจะอย่างผมเนี่ยผมก็อดทนมา8 ปีถูกป่ะ มันก็นานนะถูกป่ะมันก็นานจากที่ปฏิวัติมาถึงวันนี้มา8 ปีแต่ถามว่าเราต้องมี strategy ไงต้องมียุทธศาสตร์ในการเดิน เขาบอกว่า อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะภาษาอังกฤษว่าการแก้แค้นอันนี้ภาษาอังกฤษนะ The revenge is best when served cold การแก้แค้นหรือแก้ปัญหาอะไรเงี้ยมันดีที่สุดเมื่อตอนที่มันเย็นแล้วอ่ะคืออย่าไปเอาความโกรธความแค้นมาทำ กำหนด strategy ในการเดินอ่ะผมเชื่อว่ากำหนด strategy ในการเดินมียุทธศาสตร์ในการเดิน แล้วก็เวลาก็อยู่ข้างพวกเรานะแต่หมายความว่าผมว่าเรื่อง112ผมว่านาทีนี้เนี่ยคุณจะบอกว่าให้ยกเลิกเนี่ย ในความเป็นจริงไม่ง่ายแต่ขออย่าเอามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองพูดประเด็นนี้ก่อน ดีไหม แล้วเดี๋ยวมันก็เป็น step ต่อไป ครับ
อืม
ก็รู้สึกอย่างที่ผมรู้สึกไหมฮะดร.ชัชชาติตอบคำถามนี้ เป็นธรรมชาติเหลือเกินตอบเป็นธรรมชาติมากนะ
ค่ะ
สาระที่ ดร.ชัชชาติทำความเข้าใจกับน้องๆก็คืออย่างแรก
อืม
เริ่มจาก ต้องไม่เอามาตรา 112 มาเป็นเครื่องมือทางการเมืองก่อนดีไหม
เริ่มจากจุดนี้ก่อน
เอากันแค่นี้ก่อน
เริ่มจากจุดนี้ก่อน
เอากันแค่นี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวมันจะปรับตัวพัฒนาไปเอง
เอากันแค่นี้ก่อน
อืม
อย่างที่สองเนี่ย ดร.ชัชชาติพูดถึงอะไรนะไอ้คติฝรั่งไอ้คำพังเพยฝรั่งสตอรี่ของฝรั่งอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ
เออ ใช่ค่ะ
ผมขออนุญาตใช้คำไทยๆดังนี้จะตรงกับ สิ่งที่ดร.ชัชชาติอยากจะสื่อกับน้องๆหรือเปล่าถ้าเป็นผมผมจะใช้คำว่ากินข้าวทีละคำ
อ๋อกินข้าวทีละกำ อืม
ไอ้คำว่ากินข้าวทีละคำเป็นคำที่ผมเคย เตือนสติน้องๆตั้งแต่สมัยแฟลชม็อบตั้งแต่เมื่อปี 2563 ปรากฏว่าทัวร์ลงหมาแก่สนุกสนาน
อืม อืม
แต่ในที่สุดทุกอย่างก็เป็นไปอย่างที่หมาแก่คาดการตั้งแต่เมื่อปี 63-64 ทั้งหมดเลย
ค่ะมันไม่ได้ผิดไปจากนั้น
ดังนั้นดร.ชัชชาติเนี่ยไปพูดถึงฝรั่ง ผมขอใช้ สำนวน ใช้คำเปรียบเปรยแบบไทยๆกินน้องๆกินข้าวทีละคำ
อืม อืมถ้าภาษาท่านชัชชาติก็ค่อยๆทำแหละอืม
ให้กระบวนการทางสังคมให้วัฏจักรของมนุษยชาติมันทำหน้าที่
หมุนไปตามวงรอบที่มันควรจะเป็น
หมุนไปตามวงรอบของมันไปก็แล้วกัน
ใช่ไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปเร่งให้เป็นไปตามธรรมชาติ
นะครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติเถอะ
ใช่ค่ะ
ปล่อยไปทำและในสุด อะไรเป็นอะไรในสังคมนี้มันต้องกำหนดโดยเสียงส่วนใหญ่ในสังคม เมื่อไหร่ที่คุณยังหาฉันทานุมัติหรือเสียงส่วนใหญ่ในสังคมไม่ได้อย่าคิดเยอะ
อืมค่ะ
นะ
ประมาณนี้
แต่เข้าใจว่าคำถามกลางตลาดของน้องรุ้งและ
อืม
คำตอบที่ผมอยากจะบอกว่าตอบเป็นธรรมชาติมากๆของดร.ชัชชาติเมื่อวานมันได้กลายเป็นประเด็นในโซเชียลมีเดีย แรงและก็เยอะพอสมควร
ปฏิเสธไม่ได้แล้ว
ดังนั้ นน้องรุ้งจึงได้โพสต์ในทวิตเตอร์ของน้องรุ้งเองในเชิงของการชี้แจงทำความเข้าใจกับกระแส
ที่ไปถามคำถามนั้นกับดร.ชัชชาติเมื่อวานนี้
ครับ
นะคะดังต่อไปนี้นะคะสิ่งที่น้องรุ้งโพสต์นะคะขออนุญาตชี้แจงว่าคำถามที่ถามอาจารย์ชัชชาติวันนี้หนูไม่ได้คาดหวังคำตอบอะไรเลยและไม่ได้ต้องการโจมตีหรืออะไรแต่เป็นการถามอย่างซื่อๆเลยค่ะแค่อยากรู้ว่าอาจารย์คิดเห็นยังไงเท่านั้นเพราะไหนๆก็มาถึงตลาดนัดราษฎรแล้วตอนอาจารย์พูดจบหนูก็ยิ้มให้และขอบคุณอาจารย์มากๆที่ตอบคำถามตามที่อาจารย์คิดค่ะ
ตามที่อาจารย์คิด
ค่ะ
ปรากฏว่ากลางดึกเมื่อคืนเมื่อน้องรุ้งโพสต์ ทำความเข้าใจกับกระแสกับสังคมอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ อาจารย์ชัชชาติก็มาตอบ
ดร. ชัชชาติก็โพสต์ กลับไปที่น้องรุ้งว่า
ขอบคุณรุ้งที่ตั้งคำถามให้ผมที่สวนองุ่นนะครับเราไม่เคยเจอกันในใจยังคิดว่าใช่รุ้งหรือเปล่าดีใจที่ได้เจอนะครับ บรรยากาศสบายๆคุยกันเหมือนพี่น้องคุยกันถามได้ทุกคำถามครับ
นี่คือเสน่ห์ของชัชชาตินะต้องบอกว่านี่คือเสน่ห์ของชัชชาติจริงๆดูแกทำอะไรแกจะพูดอะไรเนี่ยดูเป็นธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่หนีไม่เลี่ยงไม่หลบอะไรเลยนะถามมาก็ตอบไปใช่แล้วก็ดูแบบชิวๆอ่ะอย่างที่แกบอกอ่ะสบายๆ
และดูเป็นธรรมชาตินะ ดูเป็นธรรมชาตินะ มีความเห็นอย่างไรต่อประเด็นการยกเลิก112ถือเป็นคำถามตรงและแรง มีความละเอียดอ่อนในตัวมันเองสูงมาก นักการเมืองบางคนเขาจะใช้วิธีการเลี่ยง
ค่ะ
แต่ดร.ชัชชาติตอบตรงๆแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ
ใช่ คือตอบอะไม่หนีอะพูดง่ายๆ
เริ่มจากอย่างนี้ก่อนไหม สร้างกระแสไม่ให้เอา112มาเป็นเครื่องมือทางการเมืองก่อนดีไหม
ค่ะ
เลิกไม่เลิกเนี่ยพูดกันทีหลังโอเค
มีตำแหน่งเนี่ยมาตอบคำถามแบบนี้ตอบแบบฉับพลันทันใดเนี่ยบางทีมันโอ้โหมันก็โหดร้ายกับบางคนนะแต่อาจารย์ชัชชาติตอบสบายๆมาก
แต่ที่จริงมันก็ควรจะจบนะท่าทางจะไม่จบ
ค่ะ
เมื่อไม่จบน้องรุ้งก็ย้อนกลับมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งด้วยข้อความว่า
เพราะเห็นจากกระแสโซเชียลแล้วค่ะน้องรุ้งก็มาโพสต์ต่อว่าแค่ถามคำถามในงานพี่ที่พวกเราจัดมันกลายเป็นการเกลียดอาจารย์ชัชชาติไปได้ยังไงนะคะ
จริงเห็นด้วยตั้งสติกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
FC ของดร.ชัชชาติบางกลุ่มที่ผมสัมผัสนะ แรง แรงในระดับที่ น้องหมาแก่อยากจะวิจารณ์นิดนึงเยอะ ก็เข้าใจก็รักของเขา แต่ความรักกับความหลงแบ่งกันที่ดีๆนะรักได้แต่อย่าหลง
ค่ะ
หลงเนี่ยมันจะมืดบอดรักเนี่ยมันจะมีสติปัญญาจะมีความแจ่มจรัสในวิชั่นในวิสัยทัศน์ที่จะมองอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะกันไปหมดพูดเยอะไปแล้ว
ค่ะ ไม่เท่านั้นนะกระแสในโซเชียลก็ต้องบอก
ในโซเชียลไม่ยอมจบ
ใช่ค่ะ
น้องรุ้งต้องโพสต์อีก
ค่ะน้องรุ้งมาโพสต์ต่อว่าแล้วงานวันนี้คนที่มาก็มีแต่คนที่โดนคดี112เต็มไปหมดจะเรื่องคำถามนี้ได้ยังไงคะอยากรู้อะไรก็ถามถ้าเขาไม่ตอบก็ไม่ได้คาดคั้นหนูว่ามันก็ปกติไหมคะ
ว่า ก็มีอีกคนหนึ่งดูสติสตังสุดยอดเลยแล้วก็ค่อนข้างจะ
อืม
มีหลักคิดที่น่าสนใจก็
ค่ะ มาตอบต่อ
ตอบประเด็นต่อท้ายโพสต์ของรุ้งเมื่อสักครู่ว่า
สั้นๆแต่ได้ใจความนะถามดีตอบดีนี่คะ
คนถามคือรุ้งคนตอบก็คือดร.ชัชชาติก็โอเคทั้งถามทั้งตอบ
ใช่ทั้งคนถามคนตอบ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ใช่ค่ะพอคนนี้โพสต์แบบถามดีตอบดีนี่คะนะคะน้องรุ้งก็มาต่อนะคะมาตอบคนนี้ว่า
ว่า
หนูก็ว่าเขาตอบดีมากแล้วค่ะเท่าที่เขาตอบได้
ใช่
หมายถึงอาจารย์ชัชชาติ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าพูดถึงใน Facebook ของเรานะคะก็มีคนคอมเมนต์เขาก็บอกว่าก็อาจารย์ชัชชาติตอบก็โอเคนี่ก็ตอบดีนี่ก็ตอบชัดเจนในจุดยืนนี่
ครับ
ไม่เห็นจะมีอะไรแล้วแต่จะคิดละกันในโลกโซเชียลมันก็หลากหลายมุมมองนะเราก็ต้องเคารพทุกมุมมองละกันที่เขาอาจจะเห็นไม่ตรงกับเราค่ะ
ครับ โอเค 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 แต่ด้วยความเคารพ
ค่ะ
จะรักลุงตู่จะรักโทนี่จะรักชัชชาติจะรักใครก็แล้วแต่ ตั้งหลักนิดนึง
อืม
รักได้อย่าหลงหลงเนี่ยมันจะมืดบอดรักเนี่ยมันจะแจ่มใส มันจะเห็นอะไรกว้างไกล
ค่ะ อืม
นะครับ